มาฮัลโหลน้องอยู่ไหม
นี่ว่าคลิปเยอะ
เออ
รักออมครับ
ไอ้เหี้ย
ทุกทุกคนจะได้ยินคำว่ารักออมนะครับ
โอ้ยสวัสดีครับน้องพี
ประเทศที่อะไร
ไม่รู้มึงอ่ะ
ดูไม่ทัน
เดี๋ยวกูปรับความไวมาถูกเปล่าวะ
New construction options. Building.
ไอ้เหี้ย map มันเล็กเอาเรื่องนะกูนึกว่า map ใหญ่ไอ้สัส
Ready, comrade. Changing
ไอ้เหี้ย map โคตรเล็กเลย
ไปไง
ไอ้เหี้ยไม่รู้ว่า map ใหญ่
Construction complete. Structure garrison. New construction options.
เหี้ยเหี้ยนี่กูสร้างมาไม่มีความจำเป็นเลย
Building. Waiting orders. Construction complete.
เอ้ย
Unit firepower upgraded.
เออมันน่าจะยังไม่หมดฮาโลวีนมั้ง
New construction options. Building.
อุ้ยไอคนรถคุณแร่ฟรี
Structure garrison.
โคตรดีเลย
ว้าว
เร็วนักนะมึงเนี่ยเร็วนักนะมึงเนี่ย
Construction complete.
ไม่เท่าไหร่อ่ะ
Building.
ปากดีครับน้อง
เราแค่พูดว่าไม่เท่าไหร่ไม่ได้บอกว่าปากดีไอ้น้อง
ก็ปากดีอะน้องไม่เท่าไหร่อะไรคือคำของพวกปากดีอะ
คือเหมือนน้องอะครับ เล่นยูริจนปากดีเลย
โอ้ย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 ปากเก่งนะมึงเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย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  มึงงอมึงงอโอ้ยสอนว่าเฮ้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยเล่นลิ้นแล้วเล่นลิ้นแล้วเราอะ เฮ้ย
บ้านมันมีสปายปะวะ
ไอสัตว์เริ่มเกมมาไม่ได้ดูเลยไงว่ากูประเทศอะไรเนี่ย
ไม่ได้ดูเนี่ยดูรูปออมอยู่เมื่อกี้
เฮ้ย เหี้ยนี่
Insufficient funds.
ไอ้สัตว์
เฮ้ยแมงมุมลาย
Spy plane ready.
เหี้ยแต่มันเห็นแมงมุมร้ายไปว่ามันอยู่แถวนี้
ไม่มีที่ให้หนูอยู่
New construction options. Building. Construction complete. Building. Construction complete.
เหี้ยนั่นไปไหน
บอกว่าไม่มีที่ให้หนูอยู่หนูอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ไหนวะ
โอ้หนูจะอยู่ในใจออม
เฮ้ย ไอ้บ้า
แต่ในใจเขาไม่ว่างแล้วในใจเขามีคนรักแล้วอะ
<laughs> โซซัดโซแซดไอ้น้อง
ไป คุย
Building.
ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า
เดี๋ยวดูดิมันจะมาไม้ไหนพี่
แต่ถ้ามีก็ไม่ใช่หนูแน่นอน
ไอ้เหี้ยทวีก็ไม่ใช่หนูแน่นอนด้วยว่าน่าเศร้าวะ
ตรงอย่างแบดแซดยังบ่อย
<laughs> ส่งยังแพ้ใส่ดบอยไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลยไอ้เหี้ยนี่ก็ขยันคิดคำเนาะ
Select target.
ไม่กลุ่มบล็อกฟุตก็สอนมา
เหี้ยเสพวงบล็อกฟุตจนหลอน
ไม่อะไม่ได้เสพมันอยู่อยู่ๆมันก็ขึ้นมา
Building. Force shield ready.
Transporting siege weapon.
Construction complete.
เฮียมันส่งรถแร่มาไกลนะเนี่ยส่งรถแร่มาไกลนะเนี่ย
ไปเองไม่ได้ส่งไป เฮียที่เอาบินเฮียคือบินเฮียที่มาแก
เปิดแมปครับ
Spy plane ready.
เจ้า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 
เหี้ยเอ้ยจอดไม่ทัน ไอสัตว์เดี๋ยวไอ้เจ้าเจ้ามึงเนี่ยจะโดน
Waiting order. Changing position.
ไอ้หน่วยหนึ่งกูไหน
Building. Unit ready.
มันเป็นตะวันเอ้า เดี๋ยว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 
อะไร
โคโน่กูหายไปไหนแล้วเพราะโคโน่กูยังอยู่อยู่เลย
โคโน่เฮียอะไรวะ
เอาตัววาร์ปไง
จะไปรู้ไหมล่ะไอ้เชี่ย
Building. Construction complete.
บอสบ้านบอสไม่มีคนเลย
Building.
ทำไมอ่ะไอ้เชี่ย
อ่าถามเฉยๆอ่ะ
แล้วทำไมอ่ะ
ไม่เจอเลย
บ้านกูไม่มีคนแล้วทำไมอ่ะ
ก็แค่ถามอ่ะ
อย่ามาถาม
ถามแล้วผิดเหรอ
เออผิด
จะต่อยจะต่อย
เฮ้ย จะต่อยใครมึงจะต่อยใคร
ต่อยต่อยอะไรเฟอร์
เฮีย เล่นลิ้นนั่นเรา
Spy plane ready. Unit ready.
ทุเรศไอ้เหี้ย
Select target.
อ๋อจะว่าว่าเล่นลิ้น
Unit ready. Building.
เงินหมดอดแดกอ่ะ
Construction
เงินหมดก็เสร็จกู
ก็เงินมาทำงาน แก้ใครบินมาเจอกู เฮ้ยไม่ใช่ไปทั้งนู่นสิโง่
Unit lost.
Changing position. We will bury them.
Unit lost.
Waiting order. Changing position.
ไอ้เหี้ยพังไปกูซื้อใหม่ได้ไอ้สัตว์
Building.
โดนกูถล่มยับแน่พี่ ไอ้สัส
Ready, comrade.
มา
มาดิวะไอ้เฮียมาดิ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 
เนี่ย
มาดิไอ้เฮีย
Unit ready. Unit lost.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นลิ้นนะเราอะ
Spy plane ready.
เล่นลิ้นนะเราอะเล่นลิ้นนะเราอะ สภาพนี้ไม่น่ารอดนะครับเนี่ยสภาพนี้ไม่น่ารอดนะครับเนี่ย
Unit ready. Training.
เชี่ย
Siege chopper checking in. Fire at will.
จะได้รู้จักนะน้อง มาหาพ่อมึงตรงนี้กลับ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 
มาเลยน้องมาเลย
โอ้ยเหี้ยนั่นสร้าง super weapon แล้วเร็วจังอ่ะรีบเหรอ
เออรีบสุดๆเลย
โอ้ขนาดหนูยังไม่สร้างเลยโอ้โหอะไรวะกระจอก
เรื่องของมึงไอ้เหี้ยเสือกโง่ไม่สร้างเองเสือกโง่ไม่สร้างเอง
เงี้ยอุตส่าห์อ่อนให้เนี่ย เนี่ยอ่อนให้เนี่ยอ่อนให้อ่อนให้น้องแพ้จะได้มีข้ออ้าง
อ่อนได้เหี้ยอะไรไม่มีหรอกอ่อนให้อะ
<laughs> แพ้จะได้มีข้ออ้างมารู้จักปะ
Operational. Looking for clearing.
Unit ready.
อุ้ยได้เงินไป
Vehicle reporting. Changing position. We've got the big gun.
Unit ready.
Soviet power supreme.
Iron curtain ready.
มา แล้วเว้ยกูมาแล้ว
โอ้ยเคล็อกได้ดี ไปดีกว่า
I'll point out the target. Helium mix
Unit ready.
Ready for deployment. We've got the big
แล้วทำไมยิงไม่ออกอะ
ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไร
Let's light them up. Armageddon is here. Soviet power supreme. Be patient.
Unit promoted.
เฮ้ยยิงไม่ออกอะไรวะเนี่ยเนี่ยเกมกระดองงี้ไม่ควรเล่น
Light them up. This will be
อะไรครับอะไรครับไอ้น้อง
Annihilating. This will be your last moment.
Unit promoted.
I cast a deadly shadow. The apocalypse has begun. Bringing down the hammer.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
The instrument of doom.
หมาเหี้ยอะไรไม่ชอบหมา
Last moment.
Unit
โอ้
Unit lost.
ไอ้เหี้ยสามบังแล้วไงอะสามบังแล้วไงอะ สามบังแล้วไงอะฮัลโหล
Select target. Warning, Iron Curtain activated.
กูเคลือบ พันเดียวโชว์เลยเนี่ย
Unit promoted.
เออ
ไม่ล่าไอ้สัตว์
โอ้ยประเทศหนูเคลือบไม่ได้เฮียประเทศกระจอกเฮียไปดีกว่า
เออสามบังเลยน้องดูดูกูยิงดูกูยิง
นี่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 เฮียไม่ต้องยิงเฮียกดออก
You are victorious.
เชี่ยนี่มึงเป็นพันธมิตรนะเนี่ย ไอ้เหี้ยด่านนี้มันเกมเร็วไม่ได้วะด่านนี้มันไอ้นี่ไปหน่อยมันไกลกันไปหน่อย
เร็วเกินไป
นี่ไม่เร็วเกินพี่
ว่าถ้าจะเปิดมาเพิ่งรถหายไปแล้ว
ลงหายเหี้ยไอ้สัตว์หลอดเหลืองมึงแม่งไม่โหลดด้วย
Let's set up shop.
New construction options.
Can't
Building.
เหี้ยอะไรคือหลอดเหลืองไม่โหลดวะไอ้สัตว์
ห้องตาย
On my way. Moving out. Destination, Commander? Good to go.
พี่เน็ตเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
Construction complete.
ไม่โหลดไร
New construction options.
ไม่เน็ตมึงอะเป็นเหี้ยอะไร
Building.
ปกติ
Yes, sir. Outstanding. Bound forward. Outstanding. Outstanding.
ปกติก็เหี้ยแล้วพี่
Sir, yes, sir. Moving out. Got it. On my way. Hooah!
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวทาแพ้บอลแล้วเดี๋ยวจะร้องได้ฟอร์ยูอัดหัว
Construction complete. New construction options.
เออ
Building.
On my way. Ready.
Construction complete. New construction options. Building. Training.
กดปุ๊บเปิดปั๊บมาเลยอย่างวะ
Building. Unit ready.
Ready to roll.
Unit lost. Unit ready. Unit lost. Construction complete. Unit lost.
เหี้ยเอ้ยเหี้ยนี่มันเหลี่ยมนะ
Unit ready.
On the mark, sir.
เดี๋ยวเฮียอะไร
Unit ready.
แค่ขับมาเล่นๆโดยเฮียนี่ยิงเขาต้องยิงกลับสิวะบอล
Construction complete.
เออ
Unit
เหี้ยนะขับมาเล่นๆได้สัตว์
ใครใครเขาโง่ให้ยิงตาย
ไอ้เหี้ยมาคุมโซนเหรอมาคุมโซนเหรอ
เออคุมโซนนะชลวันคุมโซนนะ
เชิญมันคุมโซนเหี้ยวะ
New construction options. Building.
ชลวันคุมโซนตีหนึ่งตีสองชลวันยังอยู่
เหี้ยอะไรมึงเนี่ย
Building.
เหี้ยอะไรมึงเนี่ยเนี่ยเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
Oil refinery captured, acquiring additional resources. Unit ready.
Oh, hello, sir.
Construction complete.
Rolling with the Chrono Convoy.
Building. New construction options.
ไอ้สัตว์ลุย
Building. Construction complete. Building.
Need a repair?
Insufficient funds.
Moving.
Construction complete. Building. Construction complete. Unit ready.
Ready as ever.
เหี้ยนี่มาเนี่ย
Construction complete.
There it is.
มาดูดิมันจะเหนียวขนาดไหนกันวะ
Building. Building.
จะ เหนียวขนาดไหนกันวะไอ้พี่
Unit ready.
Baby I want die for you.
Training.
Baby I want die for you.
เหี้ยเบบี้เบบี้มัน
Yeah.
die for you เลย
This time and the time between us and it ever change my mind 'cause
Unit ready.
Tools of the trade.
baby I want die for you.
Die for you.
โอ้ย
Watch my dust.
Die for you.
Need a job. Settling in.
Fighting ready แอคคือ
Channel clear.
Unit ready.
We have 'em on radar. We can make adjustments. Watch my dust.
Die for you.
Die for you.
Unit ready.
Man forever
Die for you. <laughs> ทำอะไรครับน้องทำอะไรครับน้อง
I think I'm life for you, baby.
เฮียเราเป็นซื้อไอ้ นู่นซื้อนี่ไอ้เฮีย
You know what I'm thinking. See your eye. You hate that you want me. Hate it when you cry.
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดอัน
Feel it and work it. I don't know you want it. I can't walk away.
หยุดร้องดิไอ้เฮีย
Unit ready.
Even thought we go in and thought it make you feel alone. But baby, I will die for you.
อืม
Baby, I will die for you.
เฮียเห็นบ้าไปแล้วไอ้สัตว์
Yeah.
Building.
นี่มันไปยิงเฮียอะไรบ้านกูวะเนี่ย สอบ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับว่ายิงอะไร
Vehicle ready. High speed, low drag.
Unit ready.
เออไม่รู้เลยไม่รู้เลยว่ายิงอะไร
I will die for you. I will lie for you. Keep it real with you. I want kill for you, my baby. เฮียอะไรมาวะนะ
Unit ready.
I say
Construction complete.
yeah. I will die for you. I will lie for you. Keep it real with you. I want kill for you, my baby.
หยุดร้องดิ ไอ้เหี้ยหยุดร้องหยุดร้องเดี๋ยวนี้กูรำคาญ
นะนะ
Building.
ไอ้ซาดร้องอย่างนั้นแหละ
เฉพาะสูตรลับแบบว่าทำให้ฝั่งหูปั่น
ปั่นนี่อะไร
ปั่นบัตรขี้เลย
Unit ready.
Channel clear.
เจอสูตรลับเด็กข้างบ้านไอ้เหี้ย
Focusing light energy.
ไปสัตว์สูตรลับเด็กข้างบ้านกู
Construction complete. Unit ready.
Yes, sir. Prism sensors stable.
Unit lost.
Engineering.
เฮ้ยปีซึมแบงค์
Calculate reflection arcs.
ว้าวไล่ไถไปเลย
Dioptic manifold. Focusing light energy tank in order, sir. Intensifying light
อะไรมันดีวะ
Lens shifters in working condition. Panel charged. Coordinates processing. Reflection. Engineering. Analyzing schematic. Unit reporting. Good to go. I F V ready. Made for speed.
Oil refinery captured.
มาดิสัตว์
Acquiring
เนี่ย
มาดิทำพี่อะไร
Repairing.
Eliminate. Just give me a clear view.
Building.
ซื้อเฮียนี่ก่อน
Low power.
โอ้ไอสัตว์ low power เลย
Building.
ปิดบ้านก็ปิดไปปิดบ้านก็ปิดไปขี้อายก็ปิดไปครับ
Construction complete.
ตากออมครับ
<laughs> สัตว์เกลียนจริง
Building. Force shield ready.
พูดไม่หยุดไอ้เหี้ย
Construction complete.
เห็นเห็นมึงได้สัตว์เหี้ยสร้าง
Unit ready.
อ่าถ้าตายเนี่ยแพ้บอลเนี่ยจะพูดผมจะพูดว่ารักออมจัดคลิปจบคลิปไปเลยประมาณ
โง่ไว้ก่อน เออแล้วแต่มึง
แต่ว่าคลิปคลิปบอสระเบิดเลย
สัตว์ระเบิดก็ร้อง Die for you อะไรเหี้ยร้องไม่หยุดเลย
แผนระเบิดคลิป ทำไมครับไอ้น้อง
น่ารำคาญครับไอ้เหี้ยไม่สร้างสรรค์
ต่อยไหมครับไอ้น้อง
ไม่สร้างสรรค์ครับ
ต่อยไหมครับไอ้น้อง ต่อยไหมครับไอ้น้องอ่ะ
เอาไปทำเหี้ยอะไร
เฮ้ยชิ้นนี้ยิงจังเลยเฮ้ย โอ้ไม่สร้างสรรค์แล้วเนี่ยว่าแย่แย่แย่
มึงก็ไม่สร้างสรรค์ไอ้สัตว์
เอาเฮียอะไรไปยิงมันดีวะ
มาเดี๋ยวจะเอาเหี้ยอะไรมายิงนะ
ไม่มีเฮียอะไรยิง
มาเดี๋ยวมึงจะใช้เหี้ยอะไร
มี die for you เกี่ยว
จะใช้เหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยนี่ก็บังบังอยู่นั่นแหละ
เนี่ย
อืม เนี่ยเนี่ย die for you อะไร
แอบก่อนนะละ ครับ
die for you
อันนี
ไอ้เหี้ยยอ้มแพ้แก ขี้ปอดเลย
เอาไอ้เหี้ยเหลือแค่นั้นใครเขาไม่ยอมกันเด้อไอ้เหี้ยโง่ที่หาย
ทหารไงเนี่ยทหารเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยโอ้โหทหารเหี้ยดูมันยิงโง่ไอ้เหี้ยคนคนใครใครเขาโง่เล่นต่อไอ้เหี้ย มีคนโง่นะที่เขาเล่นต่อกัน ไม่มีใครเขาใช้ทหารหนึ่งตัวชนะไอ้คนที่ไม่มีบ้านครบหรอก
ไอ้เหี้ยมีบ้านครบเหี้ยยังไม่ครบเลยยังสร้างไม่หมดเลย